คุณผู้ชมครับเห็นลานจอดรถไหมครับ เยอะมากครับโอ้โห กว้างมากเลยทีเดียวแต่แบบนี้ผมไม่อยากได้มันเปลืองพื้นที่ครับดูดิใช้ตั้งกี่ไร่อ่ะโอ้เยอะมากผมอยากได้แบบที่จอดรถแบบเล็กๆแต่จอดรถได้เยอะๆสูงๆสูงๆเงี้ยเล็กๆเงี้ยจอดรถได้เยอะๆมีไหมมีไหม มีไหม แบบนี้ที่ผมต้องการครับคุณผู้ชมครับ จอดได้หลายคันครับสูงๆแบบนี้ครับเมื่อกี้มันจอดเป็นลานกว้างๆมันได้แค่คันคันคันเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ แบบนี้แบบนี้จอดได้เยอะมากรถที่บ้านผมเยอะบ้านผมรวย <laughs> แต่ถ้าอยากจะรู้ว่า แบบนี้นะฮะเขาจัดยังไงเขาจอดยังไงเดี๋ยวไปคุยกันด้านในดีกว่านะครับตอนนี้คุณอภิรามรอเราอยู่แล้วครับ ตามมา กลับเข้าสู่โรงรถอารมณ์ดี เอ็ม ไอ จี Men in Garage นะครับผมและตอนนี้กบก็อยู่กับคุณอภิรามศรีตากรินนะฮะ Managing Director บริษัทปาร์คพลัสจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ครับผม
แล้วทำให้กบแบบอยากรู้มากกบเห็นแล้วกบอยากรู้มากกับกับเจ้าสิ่งของชิ้นนี้ครับชิงช้าสวรรค์ของรถ
ครับผม
<laughs> เรียกว่าอย่างนั้นได้ป่ะฮะ
<laughs> เรียกว่า Smart Parking ดีกว่าครับ
อ่าจริงๆเป็น smart parking แต่ผมเห็นตอนแรกผมผมมาถึงเมื่อเช้าครับคุณอภิรามทำให้ดูเหมือนชิงช้าสวรรค์ของรถหมุนไปหมุนมาได้อย่างเงี้ย
จริงครับผม ครับผม
ความเป็นมาของ Parkplus ก่อนเลยดีกว่าครับผม
ครับ Parkplus เนี่ยที่จริงเริ่มมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อของผมครับ
ครับ
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม
ครับ
ท่านเริ่มนำเข้าแบรนด์ชื่อโอเมอร์ครับ ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งเครื่องจอดรถ
อืม
แล้วก็มีทั้ง hoist ในยุคแรกเนี่ยเราก็ทำทั้งเครื่องจอดรถทั้ง
ครับ
hoist แต่ในปี เก้าสาม เนี่ยจำนวนรถกับจำนวนพื้นที่ในในประเทศไทยเนี่ยราคายังไม่แพงมาก ช่วงนั้นเนี่ยเราก็เลยติดตั้งแต่เครื่องจอดเนี่ยเฉพาะในกลุ่มคนรู้จักแล้วก็ในเครือของเราเท่านั้น
อ๋อ เครื่องจอดในสมัยนั้นนี่คือไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้ครับ
เป็นแบบเป็นแบบที่ผมเคยเห็นหรือเปล่าที่เป็นห้องเหลี่ยมๆและเป็นแบบเหมือนที่เราเล่นเกมสลับเลขอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็น ใช่ครับเป็นเป็น stack ขึ้นไปครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วตอนนั้นก็ถือว่าเรียกได้ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มี demand แต่ว่า
อ๋อครับ
แต่ว่ามันเป็นจุดนั้นเนี่ยทำให้เรามีโน้ตฮาว
ครับ
คือทำให้เรามีทีมช่างเนี่ยมาตั้งแต่ปี เก้าสามช่างที่รู้วิธีการติดตั้งแล้วก็ซ่อมบำรุงเครื่องจอดรถ
อือฮึ ครับ
เพราะเรายังใช้เครื่องจอดรถของเราเองเนี่ยตลอดมา
ครับผมนะฮะแล้วก็นึกยังไงถึงแบบหลังจากที่ทำตัวนั้นมาแล้วตัวที่เป็นอย่างที่บอกว่าที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็เลื่อนสลับกันไปมา นึกยังไงถึงมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ถึงเอาตัวนี้เข้ามา
เพราะตัวนี้ตัว Smart Parking นะครับที่เราเล็งเห็นก็คือเอ่อเรื่อง efficiency ครับเพราะปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยก็คือที่ในกรุงเทพเนี่ยราคาก็แพง
ครับ แพงมากดีกว่าฮะอย่าว่าก็แพงเลยครับ
ใช่ครับแพง
เรียกว่าแพงมากดีกว่า
แล้วก็มีน้อยอย่างถ้าเกิดสถิติที่เราคุยกันนะครับก็คือทุกๆเอ่อตอนนี้
ครับ
ถ้าเกิดเอาประชากรกรุงเทพเนี่ยกับจำนวนยอดรถสะสมของกรุงเทพเนี่ย
อ่ะ
มาเปรียบเทียบกันเนี่ย
อ่ะสมมติในกรุงเทพทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
รถหนึ่งคันประชากรหนึ่งคนเนี่ยมีรถกี่คันฮะโดยเฉลี่ย
ประมาณ หนึ่งจุดห้า คันครับ เรานั่งกันอยู่เนี่ยมีรถสามคันละอย่างน้อย
สองคนหนึ่งคนหนึ่งจุดห้าคัน
ใช่ ครับผม
เอ๊ะ อันอันนี้คือโดยเฉลี่ยนะแต่โดยส่วนตัวมีคันเดียวนะครับผม
โดยเฉลี่ยครับ
อ๋อก็เลยก็เลยเหมือนกับว่ารถเยอะกว่าคน
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็ที่ดินก็แพงแล้วก็มีน้อย ตัว Smart Parking เนี่ยเป็นในบรรดาเครื่องจอดรถทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัวที่มี
ครับ
efficiency สูงที่สุด
อือฮึ
มันสามารถเพิ่มรถขึ้นมาได้ถึง แปด เท่า
เดี๋ยวนะเจ้า Smart Parking ตัวนี้
ครับผม
สามารถเพิ่มรถขึ้นมาได้แปดเท่า
แปดเท่าจากที่จอด ใช้พื้นที่เพียงเท่ากับที่จอดรถ สอง ช่องครับ สามารถขึ้นไปได้ สิบหก คันเลย สูงสุด
เท่ากับว่าผมมีสมมติสมมติบ้านผมมีที่จอดรถอยู่สองช่องคือสองคัน
ครับผม
ผมสามารถแปรเปลี่ยน จากจอดได้สองคันโดยเอา Smart Parking มาวางผมจอดได้อีก เป็นสิบหก
สิบหกคันครับเปลี่ยนเป็น
เฮ้ย
สิบหก ครับ จากสองเปลี่ยนเป็น
คุณอย่าพูดเล่นจากสองคันเป็นสิบหกคัน
สิบหก ครับผม แล้วเราใช้เวลาก่อสร้างเนี่ยถ้าเกิดเต็มที่เสร็จแล้วเนี่ยเราก่อสร้างไม่เกิน ห้า วันครับ
หืม เจ้า Smart Parking ตัวนี้สูงๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ก่อสร้างห้าวัน
ครับผม
โอ้โห เอาละเอาละความฝันจะทำธุรกิจของผมมันมาแล้ว <laughs> นะครับนอกจากนั้นยังผมว่ามันมีมันมีเดี๋ยวนะมันมีหลายหลายไซส์ด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ เรามีตั้งแต่ หก คันจนถึง สิบหก คันครับ แล้วก็ยังแบ่งเป็นสองรุ่น
อือ
มีรุ่นเล็กสำหรับใส่รถซีดาน แล้วก็รุ่นใหญ่สำหรับใส่พวกรถ
ครับ
เอส ยู วี
อ๋อคืออย่างสมมติว่าถ้าบ้านใครมีแต่รถเก๋งรถเล็กๆเนี่ยก็เอาเป็นตัวชุดเล็กได้
ตัวเล็กรถเล็กได้
แต่ถ้ามีรถเก๋งบ้าง เอส ยู วี บ้างกระบะบ้างก็เอาเป็นเซ็ตใหญ่ไป
แล้วก็มีชุดใหญ่ ใส่ได้ทุกอย่าง
โอ้ยตายแล้วมอทรงมอไซค์ได้หมดป่ะฮะ
ได้ครับ แต่ในมอเตอร์ไซค์เราแนะนำให้ใส่ตัว stand ครับ
มี service stand นิดนึงเพื่อเวลา
ครับผม เผื่อเออเผื่อเผื่อเคลื่อนย้ายให้ครับ
เคลื่อนย้าย นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมมองว่า พื้นที่ใช้กี่ตารางเมตร
โดย
สองคันรถก็ประมาณ
ประมาณ กว้าง ห้า เมตรยาว
ครับ
หก เมตรครับ โดยประมาณ
อาเฉลี่ยเผื่อไว้หน่อยหกคูณหก
หกคูณหก ใช่ครับเลขกลมๆง่าย
หกคูณหกเลย นะครับแล้วก็ ตั้งไม่ยาก
ๆ ใช่ครับ
นะฮะมีพื้นที่แค่นิดเดียว
ใช่ครับ
พอบางบางคนบางบ้านแค่จอดรถอย่างเดียวฮะอย่างสมมติบางบ้านมีอยู่สี่คนรถสี่คันพื้นที่จอดรถปาไปแล้วกี่ตารางเมตร
ใช่ครับ ประมาณสี่สิบแปด
เนาะ
ตารางเมตรครับ
ใช่ครับตัวนี้ตอบโจทย์
กินมา ตอบโจทย์ครับ คือยิ่งเป็นบ้านหนึ่งคนไทยชอบอยู่ หรือคนไทยจีนอยู่เป็นเป็นกงสีอย่างเงี้ยครับ
ครับเป็นเป็นครอบครัวใหญ่เรียกเป็นกงสีเลยเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ
ตอนแรกก็มีที่ใหญ่ครอบครัวใหญ่ เป็นเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยคือพอ
ครับ
สมัยก่อนก็ที่เยอะ แต่พอปลูกบ้านไปเรื่อยๆเนี่ยไม่เหลือที่แล้ว
อ่า ที่ที่มันน้อยลง
ใช่แล้วรถก็เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย
นั่นน่ะสินะครับผมว่าที่จอดรถบางทีสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็มาใช้เป็นตัวนี้เองเป็น smart parking ได้เลย
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น ปลดปลดล็อก
นะครับก็ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับที่สำคัญคือสมมุติว่าผมเคยเห็นแบบเวลาขึ้นจอดแล้วมันลำบากมากกับการที่แบบรถผมอยู่ข้างบนที่ผมจะเอามันลงมาข้างล่างเนี่ยใช้เวลานานไหม
ของเราเนี่ยตัวที่อยู่ไกลที่สุดใช้เวลาไม่เกิน เก้าสิบ วินาทีครับ
เก้าสิบวิ
ครับผม
ก็หนึ่งนาทีครึ่งโดยประมาณ
ครึ่ง ใช่ครับ
โอ้แป๊บเดียวเองฮะ
ใช่ครับ ใช่ แล้ว
ตัวบนปุ๊บผมกดปุ่มปั๊บลงมาเลย
ครับ แล้วก็ตัวระบบเนี่ยจะหมุนได้ทั้งสองทางครับ ซ้ายแล้วก็ขวาทวนเข็มตามเข็มเนี่ย ระบบจะรู้เลยว่ารถที่เราจะเอาเนี่ยอยู่ฝั่งไหน แล้วมันจะเลือกตามการหมุนเนี่ยที่ใช้พลังงานแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดให้กับเรา
อ๋อคือสมมุติว่าอาสมมติสมมติตำแหน่งผมนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ครับผม
ถ้ารถผมอยู่ตำแหน่งที่ห้า
ครับผม
มันก็ไม่ได้หมุนมาตามเข็ม
ใช่ ไม่ครับ
มันก็อาจจะหมุนทวนเข็มกลับมา
ใช่ครับ ระบบอย่างนี้ได้ครับ
อย่างนี้ได้ด้วยฮะ
เพราะว่าลดพลังงานที่ใช้แล้วก็ลดอัตราการซ่อมบำรุงลงด้วย
โอ้ เออเพิ่งรู้ผมนึกว่ามันแบบมัน fix หมุนด้านเดียวมา
ไม่ครับไม่ไม่
ไม่นะคือเราสามารถแบบบอกได้เลยว่ารถเราอยู่ฝั่งนี้ป
ใช่ครับ
ึ้งปึ้งมันจะหมุนมาแบบเอาใกล้ที่สุด
มันคิดของมันเองเลยครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วมันมีแบบมีแบบผมเคยแบบว่าต้องใช้ปุ่มกดไหมหรือใช้สแกนม่านตาหรือใช้คีย์การ์ดหรือใช้อะไรเงี้ย
ครับ เราเรามีได้สามแบบครับอย่างอย่างแรกเนี่ยตัวเอ่อระบบของเราเนี่ยเซตเป็นสามโหมดโหมดแรกเนี่ยก็คือโหมด
ครับ
Security คือเราอะจอดแล้วเนี่ยไม่อยากให้ใครเข้าถึงรถเราเลยไม่สามารถเอื้อมถึงได้เนี่ยพอเราเข้าเอารถเข้าจอดปั๊บใส่รหัสสี่
อ่ะ ครับ
PIN สมมติหนึ่ง สอง สามสี่
เป็นพินเหมือนพินมือถือสี่ตัวที่เราใส่กัน
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ไม่มีใครรู้เรากดเข้าไปรถมันจะขึ้นไปเก็บแต่เนี้ยถ้าเกิดเราไม่รู้ PIN เราเนี่ยมันก็จะไม่ยอมลงมาคือเรา
อ้าวซวยลืมพินทำไง
<laughs> ถ้าลืม PIN ก็อาจ
ครับ
อาจจะต้องให้แอดมินมาปลดล็อกให้อันนี้เป็นระบบที่หนึ่งระบบที่สองนี่ก็คือเป็นเหมือนลิฟต์อาคารทั่วไปครับสมมุติตะกร้ามีแปดใบใช่ไหมในที่จอดมันก็มีเลขหนึ่งถึงแปด
อ๋อ ครับ ครับ อือฮึ
รถเราจอดช่องไหนเราเห็นอยู่ที่ตะกร้าก็กดสองเพราะจะวนมาหาเราครับ
อ๋อกดเลขได้เลย
แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่มีกุญแจก็จะเข้าไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับ ก็ถูกถูกไม่มีกุญแจเข้ารถไม่ได้อยู่แล้ว
ครับแล้วก็ระบบสุดท้ายนี่ก็จะเป็นระบบแบบ
เนาะ
อาร์ เอฟ ไอ ดี ครับแล้วก็เอาป้าย อาร์เอฟ
เอาใช้คีย์การ์ด
ไอดี เนี่ยคีย์การ์ดแปะ
อ๋อถือว่าเป็นระบบ safety อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
คือแบบรถเราจะไม่มีทางลงมาถ้าไม่ใช่เรา
ใช่ครับใช่คือป้องกันการโจรกรรมแล้วก็อุบัติเหตุแล้วก็ใครมาทำเป็นรอยอย่างเงี้ยครับ
เนาะ ครับอันนี้อันนี้คือผมไม่ได้ห่วงในบ้านคือผมแบบห่วงแบบที่จอดรถตามอาคารตามคอนโดตามที่พักอาศัยที่แบบที่สาธารณะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์เป็นเป็นเหมือนขั้นตอนในการ safety ด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเจ๋งทีเดียวเนาะคืออยากรู้เหมือนกันว่าในในแต่ละไซส์ตอนนี้เนาะอย่างที่บอกว่าไอ้ก่อตั้งไม่เกินห้าวันเนี่ยไอ้แต่ละชิ้นนี่มันแพงไหมมันแพงไหมถ้าอยากจะทำธุรกิจ
แต่ละชิ้น
อ่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าไซส์เล็กไซส์เล็กจอดได้กี่คันนะหกคัน
ไซส์เล็กหกคันครับ
อ่าไซส์เล็กหกคันครับ
ครับ
ราคาประมาณ
ราคารวมติดตั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามล้านกว่าครับ
สามล้านกว่า
ครับแล้วก็เราเป็นเจ้าเดียวในตลาดที่ได้มาตรฐานจนทางธนาชาติและ K-Bank เนี่ยให้ Finance กับเครื่องจักรของเรา
อ๋ออย่างสมมติว่าถ้าผมแบบว่าพี่ครับผมอยากร่วมทุนกับพี่ผมมีที่
ใช่ครับ
ผมขอแบบว่าเอาที่ Smart Park ของพี่มาลงได้ไหมมาลงปุ๊บผมก็ทำเรื่องกู้ได้
ใช่ครับใช้
ว้า
ใช้เงินลงทุนน้อยครับ
ว ครับ
เพราะแล้วนอกจากแบงค์ที่เราได้นะครับเรายังมีประกันภัยครับ
ครับ
เราเป็นเจ้าเดียวในไทยแล้วก็เจ้าแรกเนี่ยที่ได้ประกันภัยจาก เค พี ไอ ถ้าเกิดเครื่องของเราทำอันตรายให้กับรถ
อืม ครับ
คนหรืออาคารเนี่ย เค พี ไอ รับประกันให้เราครับ
โอ้มีจ่ายค่าสินใหม่ด้วย
เพราะครับ ใช่ครับ
การันตีขนาดนั้นเลย
ครับเพราะแล้วเครื่องเราเนี่ยมีประวัติในการติดตั้งมาทั่วโลกแล้วครับอย่าง
ครับ
Smart Parking ของเราเนี่ยเป็นประเภท Mini Rotary เนี่ยมียอดขายอันดับหนึ่งของโลกติดมาแล้วทั้งยุโรปอเมริกาเกาหลีรัสเซียตะวันออกกลางแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยมันมี
อือฮึ
record บันทึกอยู่แล้วทำให้
อ
เค พี ไอ เขามั่นืใจที่จะร่วมมือกับเราครับในสินค้าตัวนี้
ม อ๋ออันนี้ก็เรียกได้ว่าคือคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมมันมันใช้ได้จริงไหมและอายุการใช้งานมันนานแค่ไหนอะไรเงี้ยคือการันตีมาแล้วจากทั่วโลกจริง
ใช่ครับเรามีทั้งบริษัทประกันมาการันตีเรามีทั้งแบงก์มาการันตี
ๆครับ มีแบงก์มาการันตีให้กู้อีกต่างหาก
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะอ่ะการบำรุงรักษายากไหมครับ
ไม่ไม่ยากครับเอ่อของเราเนี่ยแตกต่างจากทุกเจ้าในโลกคือเรามีระบบ Auto Greasing ครับ
เดี๋ยวระบบนี้คือ
ระบบนี้คือเอ่อปกติแล้วเนี่ยพวกเครื่องจักรหมุนเนี่ยถ้าเกิดทางผู้ชมที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรจะรู้ดีว่าเครื่องจักรที่มีการหมุนมีโซ่มีลูกปืนเนี่ย
ครับ ถ้ามีโซ่ ถ้ามีลูกปืนต้องมีจาระบี
ต้องมีจาระบีเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าแรงในการเอาคนไปอัดจาระบีทุกเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงสมมุติถ้าผมถ้าผมตีต่ำค่ารถรวมค่าจาระบีเนี่ยไปครั้งละ
ครับ อื ม ครับ
สามพัน บาทเนี่ย
อันนี้ดีกว่าถ้าเครื่องนี้จาระบีทั้งหมดเอ่อต้องที่ต้องอัดกี่จุดดีกว่า
อ๋อประมาณเอ่อ อ่าสี่สิบจุดครับ
เยอะไหม สี่สิบจุดนะฮะ
จุดครับผม
ตีถ้าคนไปอัดก็ตีซะประมาณจุดละประมาณอุ้ยหลายตังค์อยู่นะ
ตีเลขกลมๆมาได้ครับว่าสาม
ตีเลขกลมๆสามพัน
สามพันบาทไปปีหนึ่งก็
นะฮะต่อครั้ง
ครับผมเดือนละครั้ง
ปีหนึ่ง สิบสอง สาม สามสิบหกโอ้โห
หกใช่ครับ อย่างตัวนี้เองเนี่ยทำหน้าที่นั้นได้เลยโดยคนไม่ต้องไปอัดจาระบีสิบสองเดือนมาทำของมันเองเลยครับ
อ่าเพื่อนผมอาจจะระบีตกงานแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เอาเอาเครื่องนี้แทนนะฮะ
ใช่ครับแล้วตัวนี้เนี่ยแค่หมื่นเดียวครับ
หมายถึงว่า
ตัวกระปุกเนี่ยครับเราใส่ไว้เลยมูลค่าใช้
ตัวนี้ สมมติมีสี่สิบจุดก็ใส่ไว้เลยจุดละตัว
เปล่าครับจุดเดียวมัน
จุดเดียวเลย
มีท่อวิ่งไปหมดทุกจุดเลยครับ
ว้าว อุ๊ยตายแล้วแล้วมันการันตีด้วยว่าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ใช้ได้สิบสองเดือนครับ
สิบสองเดือนกระปุกนี้กระปุกเดียว
หมื่นเดียวบาทเท่านั้นครับ
หมื่นกว่าบาทเท่านั้นแล้วก็เขาจะเขาจะจ่ายของเขาเองเลยใช่ไหมฮะ
ค่าแรงถูกกว่าเยอะ ใช่ครับต่อเนื่องเป็นไฟฟ้าครับเป็นระบบล่าสุดเลยครับที่คิดมาสำหรับ
จ่ายจาระบีไปเอง
Smart Smart Parking เลยเท่านั้น
โอ้โห
เสียบปุ๊บกดทำงานของมันเอง
ตายแล้วมันคุ้มอย่างนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการ
นะ
maintenance ถือว่าไอ้ตัวนี้ก็สำคัญ
ครับผมแล้วนอกเหนือจากเทคโนโลยีเนี่ยเเรามีทีมงาน in-house ครับ
ครับ
ที่เรา train เข้ามาส่งไป train ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีเนี่ยตั้งแต่ปี เก้าสิบสาม
อืม
ครับผมแล้วก็เรามีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน
ครับ
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆรถพี่กบติดเนี่ยผมส่งทีมไปหาพี่กบไม่ภายในสองชั่วโมง
ครับ อ๋อมาเลย
ครับผม
เดี๋ยวนะผมสงสัยอีกอย่างบ้านเราเนี่ยมันมีกระแสกระแสหนึ่งกระแสไฟเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับผม
<laughs> คือในการใช้งานผมเข้าใจว่าพอพอมีไฟปุ๊บมันก็จะหมุนตามปกตินะคุณถูกไหม
<laughs> ใช่ครับ
บ้านเกิดอยู่ดีๆวันดีคืนดีไฟดับแล้วผมต้องออกจากบ้านอย่างเงี้ย
ใช่ครับมีปัญหา
มีผมรถผมอยู่บนสุดคันที่สิบหกเนี่ยผมทำไงครับ
ครับอันนี้มันเป็นจุดอ่อนหนึ่งเลยครับของระบบเครื่องจอดรถแต่ครั้นี้ที่เราเลือกตัว
ใช่
Smart Parking มาเนี่ยเพราะว่า Smart Parking ของเราเนี่ยเป็นระบบเดียวในโลกที่สามารถเอาลงได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับ
ฮะเดี๋ยวนะคือถ้าไฟดับ
ครับผม
ใช้แมนนวลอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับใช้แรงดึงดูดครับสมมุติไฟดับปั๊บ
คือ ครับ
เราก็จะมีปุ่มเนี่ยไปปลดล็อกระบบเกียร์มันคราวนี้เนี่ยเวลากดปุ๊บถ้ามันข้างนี้หนักกว่าใช่ไหมมันจะค่อยๆลงมาเอง
อ๋อ เหมือนไปปลดล็อก
ใช่ครับแต่ แล้วถ้าเกิดน้ำหนักมันเท่าเราอาจจะต้องใช้มือส่งนิดนึงแต่ว่าคือยังไงก็เอาลงได้
อ๋อ คือจริงๆใช้สามารถใช้มือดึงได้ไงฮะ
ใช่ครับ
ดึงลงมาทีละทีละชั้นทีละชั้น
เฉพาะ อันนี้คือเฉพาะแบบว่าเป็นกรณีเหตุฉุกเฉิน
อ่าอ่าอ่าฉุกเฉินจริงๆแบบไฟดับจริงๆนะตอนนั้นแล้วเราต้องเราต้องใช้จริง
ครับผม ครับ ดับนานใช่ครับดับสองชั่วโมงเดี๋ยวต้องไปสอบแล้วต้องไปขึ้นไปขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ย
ๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องพาหญิงไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
<laughs> ครับผม
ก็สามารถที่จะจะใช้เป็นแมนนวลได้
ใช่ครับ
ว้าวอย่างสมมติถ้ากบมีที่
ครับผม
ในการคำนวณที่ที่จะเอาตัวเนี้ยไปตั้งอะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับอย่าง ParkPlus ของเราเนี่ยเราไม่เน้นเป็นคนขายเครื่องนะครับเราเป็น
ครับ
Parking Solution
อือฮึ
Parking Solution ของเราก็คือเราทำให้ตั้งแต่ ออกแบบ
ครับ
ดีไซน์เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างแล้วก็รูปแบบลำดับต่อไปเนี่ยเราช่วยคำนวณในเรื่องของ
ครับ
finance แล้วก็ประกันให้ด้วยเราคำนวณได้ว่าเอ๊ะถ้าติดไปแล้วเนี่ยจะคุ้มทุนไหมคุณจะได้กำไรไหม
อ๋อ
แล้วก็รวมทั้งติดตั้งติดตั้งเสร็จแล้วก็ทำ after sale service ให้อีกอันนี้คือครบวงจร
ดูแลให้อีก
ถ้าเกิดถามเรื่องราคาที่ดินเนี่ย เเราแนะนำว่าถ้าที่ไหนเนี่ยที่ดินราคาแพงกว่าแสนสองต่อตารางวาขึ้นไปเนี่ยเราแนะนำให้ใช้เลยครับว่าคุ้มแน่นอน
ครับ ตัวนี้คุ้มแน่นอน
คุ้มแน่นอนครับ
อย่างสมมติถ้ากบมีสักที่หนึ่ง แล้วผมมาทำแบบไม่ต้องทำอะไรมากทำเป็นที่จอดรถสาธารณะให้เช่า
ครับผม
อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าการลงทุนถือว่าคุ้มเลยใช่ไหม
คุ้มครับเจอถ้าเกิดเก็บได้สักชั่วโมงละสี่สิบบาทต่อชั่วโมงเนี่ยการคืน
เดี๋ยวนะถ้าทำขนาดนี้คุณเก็บแค่สี่สิบบาทนะ
สมมุติครับผมตีตีต่ำสุดๆเลย <laughs> ถ้าเกิดย่านย่านแบบไม่ถึงต้องพรามมากเนี่ยช่องละชั่วโมงละสี่สิบบาทต่อช่องจอดเนี่ยครับประมาณ
ผมว่าผมว่ามันถูกไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ครับ
สี่ถึงห้า ปีเนี่ยคืนทุนแล้ว แล้วยังมีไฟแนนซ์จากทาง
โอ้โห
เราเนี่ยช่วย support ด้วย
เนาะก็เหมือนกับว่าให้เขาส่งตัวเขาเองไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
พอหมดที่เหลือก็เป็นกำไรของเราละ
ใช่ครับ
เออ ซึ่งก็คุ้มดีนะ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกแล้วเฮ้ยค่อนข้างคุ้มนะ แล้วอายุการใช้งานสมมุติผมติดไปผมมีที่ปุ๊บคุณมาติดตั้งให้ผมตั้งแต่ลงเสา ต่อสร้างก่อสร้างห้าวันเสร็จเนี่ยเรียบร้อยปึ้งใช้ไปกี่ปี
ตัวนี้ที่เราแนะนำเพราะว่าตัวนี้การใช้งานนานที่สุดเลยครับสิบห้าปีขึ้นไป
เดี๋ยวนะสิบห้าปีขึ้นไป
ครับผม
อาจจะยี่สิบปี
ครับผมอย่าง
ยี่สิบห้าปีแล้วแต่
อย่างตัวตัวระบบเนี่ยโครงสร้างเนี่ยเราให้รับประกันสิบปีเลยครับ
ครับ โครงสร้างสิบปีแต่ในส่วนของพวกระบบไฟฟ้า
สิบปีครับ ระบบไฟฟ้ามอเตอร์เนี่ยเราให้สามปีเหมือนเครื่องเครื่องไฟฟ้าทั่วไปครับ
อ่าฮะแต่จริงๆก็คือมันนั้นตลอดอยู่แล้วตามระยะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ปะทีนี้ผมไม่ได้กลัวหรอกไอ้เหล็กอะไรเงี้ยพอเข้าใจได้ แต่บ้านเราไหนจะแดดไหนจะฝน
ผล นะ
มีผลไหมฮะ
เอ่อของเรานี่ไม่มีครับของข้อของเราเองเนี่ยเป็นของเกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ในทวีปนั้นเนี่ยภัยธรรมชาติเขาโหดร้ายกับเราแล้วเขามีทั้งหิมะมีลูกเห็บ
อ๋อเออใช่
มีแผ่นดินไหวมีพายุ
ครับครับ
ตัวนี้เองเนี่ยทนแผ่นดินไหวได้ เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์
เจ็ดจุดห้า ลิตร
อย่างที่เชียงใหม่ที่ไหวจนจนบ้านถล่มเลยครับ
เดี๋ยวผมไปซื้อที่เชียงรายสร้างเลย
<laughs> ที่เชียงใหม่เนี่ยหกริกเตอร์เนี่ยก็บ้านถล่มกันแล้วครับ
เชียงใหม่หก อ่าใช่ใช่แต่ว่าเชียงรายที่โดนไปก็ประมาณเนี้ยประมาณใกล้เคียงกัน
ครับผม ครับผม
เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องภัยธรรมชาติตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา
แล้วก็ตัวนี้ครับที่เหมาะกับเมืองไทยเราเราทำปรับปรุงมาเนี่ยเพื่อสำหรับคนไทยคือเรามีระบบ anti flood ครับ
ครับผมระบบนี้เอาไว้ใช้อะไรยังไงฮะ
คือถ้าเกิดมีน้ำท่วมมาเนี่ยตัวเซ็นเซอร์จะ detect ว่ามีน้ำท่วมมาแล้ว มันจะจัดเรียงให้รถทุกคันเนี่ยลอยสูงจากพื้นเนี่ยอย่างน้อยสองเมตร
โดยเฉพาะผมไม่ได้ห่วงคันไหนในคันอื่นอะสูงอยู่แล้วไอ้คันล่างสุดใช่ไหม
ครับผม ครับคันล่างสุดเนี่ยจะอยู่สูงกว่าพื้นสองเมตรครับ
คือเขาจะปรับระดับของเขาเองเลย
ออโต้ใช่ครับ
อ๋อเหมือนมีเรามีเซ็นเซอร์จับพอน้ำเริ่มมาเริ่มมาปุ๊บยังไม่เท่าไหร่พอน้ำเริ่มสูงปุ๊บเซ็นเซอร์ทำงาน
ใช่ครับ ทำงานรัดเรียงตัวมันเองครับ
ปุ๊บเรียงรถเลยว่าต้องสูงจากพื้นสองเมตร
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นอย่างต่ำ
เป็นระบบ full auto เลยครับ
โอ้โห
ถ้าเรานอนอยู่น้ำมาก็มันก็ทำของมันเองครับ
ฉลาดกว่าเราอีกฮะ
ครับ
<laughs> อันนี้ต้องยอมนะฮะเออเออเออที่สำคัญคืออยากจะบอกเลยว่าคุณผู้ชมถ้าสนใจนะยังไงก็ยังไงก็คุ้มอ่ะผมบอกได้เลยยิ่งบ้านเราตอนนี้ที่จอดรถ คือเอาง่ายๆฮะที่คอนโดผมเนี่ยจอดขวางอยู่เพราะรถหรอกเอาเอารถออกไม่ได้อ่ะ
ใช่ครับเหนื่อย
อันนี้อันนี้เป็นปัญหาของเมืองไทยอยู่แล้ว
เป็นวาระแห่งชาติครับ
เป็นเป็นเรื่องแห่งชาติที่ต้องมาคุยกันแต่ถ้ามีเครื่องนี้อย่างคุณมีที่จอดรถแค่สองคันสามารถต่อยอดไปได้อีกสิบแปดคัน
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
นะฮะหรือคุณจะเอาชุดเล็กหกคันที่บ้านก็แล้วแต่มีหลากหลายไซส์ยังไงก็ตอนนี้ฝากอะไรสักนิดนึงใครที่สนใจยังไงติดต่อที่ไหนเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้เชิญเลยครับ
ครับผมก็ติดต่อมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท parkplusth dot com ครับ
ที่นี่ที่เดียวเลยใครอยากจะเอาไปติดที่บ้าน
ครับผม ครับคือถ้าเกิดใครอยากได้เครื่องจอดรถเนี่ยอย่างเป็นทางการ
ครับ
มีไฟแนนซ์มีการันตีมีมาตรฐานเนี่ยของเราเป็นของแท้อย่างเป็นทางการเป็นผู้จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ
อืม ครับ นี่นะสนใจติดต่อได้เลยและที่สำคัญคือถ้าใครอยากจะร่วมธุรกิจหรือว่ามีที่แล้วจะเอาไปทำธุรกิจต่อยอดติดต่อได้เหมือนกัน
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ <laughs> เดี๋ยวแอบแลกเบอร์ไว้เราคุยกันหลังไมค์วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ทำให้ผมได้มาเปิดความรู้ใหม่ๆนะฮะแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้รู้ด้วยว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทยเขามีแบบนี้มาแล้วผมไม่รู้ว่าที่คุณเห็นที่อื่นเป็นแบบไหนแต่อันนี้ของแท้และของจริงแน่นอนกล้าการันตีขนาดนี้
ขอบคุณครับผม ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวช่วงต่อไปมีอะไรไปชมกันจ้า